สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งทะเลหลวงนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพามาเที่ยวชมดอกไม้ของทุ่งทะเลหลวงกันนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูนะคะจะมีภาพตอนกลางคืนนะคะ อุโมงค์ไฟนะคะ ให้ดูด้วยนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้นะคะที่เขานะคะได้ทำไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีทางเดินให้เราได้เดินเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วนะคะก็จะมีนะคะดอกไม้มากมายเลยค่ะ ที่นะคะจะเป็นสีชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วก็ขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ เขาจะมีทางให้เดินตามไปอย่างนี้เลยนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ที่เป็นดอกไม้นะคะเขาได้นำมาปลูกรวมกันเยอะๆนะคะทำเป็นดอกไม้สีสดใสนะคะ เป็นทุ่งสีชมพูเลยค่ะ
เดินตามคาเนลมาเลยนะคะ
มากันเลยค่ะ จะมีที่ให้นั่งถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบันไดนะคะ ตรงนี้ค่ะที่ให้ลงนะคะ ไปชมสวนทุ่งดอกไม้นะคะ จะมีที่นั่งให้ถ่ายรูปสวยๆเลยนะคะ ตามมาได้เลยนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นบันไดนะคะ ให้ลงมานะคะ ก็จะมีดอกนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นดอกอะไรนะคะ แต่อาจจะเป็นดอกหงอนไก่นะคะ ที่จะตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ เขาได้นำสีแดงกับสีเหลืองมารวมกันนะคะ เป็นรูปนะคะ ถ้าเกิดถ่ายจากด้านบนนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ เป็นรูปความสมดุลค่ะ ที่จะมีนะคะสีแดงนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วจะมีจุดสีเหลืองนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณสีแดงด้วยนะคะ เป็นดอกหงอนไก่นะคะ สวยมากเลยค่ะ
นอกจากไปดูแผนที่นะ
Happy New Year ทุ่งทะเลหลวงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปทางด้านน้ำของทางทุ่งทะเลหลวงนะคะ จะมีที่นั่งชมวิวนะคะ แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปนะ
ตามน้องคาเนลมาเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นจุดทะเลของทุ่งทะเลหลวงค่ะ เชิญมาด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นทะเลนะคะที่จะทำเป็นน้ำนะคะในบ่อน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีถังขยะนะคะ ให้ช่วยกันแยกขยะด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปนั่งชมวิวนะคะ วันนี้นะคะ หนูกับคเนลนะคะ จะขอไปชมทุ่งทะเลหลวงก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนกลางคืนใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เคล